อัน
สวัสดีค่ะสบายดีพี่น้องพบกับเจสซี่ตอนสวยๆค่ะ
มันเขียวนี่เนาะมันเป็น
มาแล่แถดๆลงมาฮอดพี่อีกแล้วค่ะมื้อนี้สิพากันมาหาเห็ด
ไม่เด็ก
วันเนี่ย
อยู่ท่าผู้ลานพี่น้องพี่น้องติดกับชายแดน ตรงข้างตรงข้ามกับบ้านนี้ก็บ้านบุงบ้านบุงเขียวบ่
อืม
ตรงข้ามกับบ้านบุงเขียวประเทศไทยนั่นเองพี่น้องเอ้ยติดชายแดนแล้วมัน นี่ก็ต้นลานนะคะ อันนี้ค่ะ นี่คือท่าผู้ลานหมองที่ว่ามี
ซื้อดินคล้องไว้แล้ว
ห้อยพระบาทนะคะแต่ว่า
ว่าเนี่ย
ห้อยพระบาทอาจจะอยู่ไปทางคุณค่ะ แต่ว่า สายทางห้าสิลงไปหาเลย
มาขึ้นไปได้อีก
เอามันคือบริมีป่าสะหญิง
มาเหียจะเป็น
ขออนุญาตเด้อเจ้าถิ่นสถานเอ่ย หาอยู่หากินเนี่ยเด้อค่ะ
หาวันนั่นน่ะ
มื้อนี้มาสามคนค่ะ ขาดน้องดำกับน้องป่ง มีเบาโลแล้วกัน น้องตุ๊ตู่นะคะ ติดตามไปเบิ่งน้ำกันค่ะบอ เพิ่นว่าเฮ็ดออกค่ะ แต่ว่าพวกเฮานี่มาสำรวจกันตอนสวยๆตลอด <laughs> เพราะเราเป็นคนสวย
บ้านเฮาไปหาทัว หาเหี่ยวไปแล้ว
ชุดมหาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ขั้นอันมันบ่ได้ก็เป็นน้ำชุดขั้นใดก็เป็นน้ำชุดคือเก่า <laughs>
ใช่นะว่าเจ้าในที่นุ่งนั่นนี่แบบนี้เออมันก็ต้องถึง
เอาโลแห้งกระดุงส่งขาสั่นคือว่าละยุ่งบ่มากกินเพิ่นเลือดเพิ่นเค็ม ยุ่งบ่มาก
ว่าเป็นว่า
เดี๋ยวเพิ่น
นางลิซี่นี่เลือดหวานนะคะ บ่มักเสียงนี่ได้ยังบ่เศร้าอยู่
เพราะแนวคนเล่นว่าไปแต่ก็เมียเออกันไปก็เมียแหละคือไป
ติดตามไปเบิ่งน้ำกันค่ะ มื้อนี้เฮาเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางลงมาหาอยู่โค้ง
อุ้ยนี่เดี๋ยวว่า
สิได้บ่
ไปไป
เฮ็ดอิหยัง
เพิ่นละมา
แกงแกงได้สิ
เอ อ
แกงได้นี่นะ
เออแข็งๆเอาเลยค่ะ
อืมให้ไปดูเฮ็ดเฮ็ดตองเฮ็ดหยังเนี่ยตอง
เห็ดน้ำหมากเหรอไม่ใช่เห็ดก่อเหรอ
ไม่ใช่
คือบ่เห็นหุ่งทะโลตา
แล้วเล่นว่าไปแต่ก็เมียกับบังฮัม
เออ
นอนคือ
เกิดมันได้ลงใต้บ่
ไปก็ไป มุงเครื่องแล้วเลยได้สิ เอาเงินในสามล้าน อันนี้อีกในล้านกีบโอ้โหแต่ไปเฮ็ดยังล้านกีบเอามา
เอาในขี้หินนั่นนี่ก็สิออกบ่เห็ดนะ
อ๋อ
นั่นนั่นบ่ ฉันบ่เคยลงมาหาจ้ะ จะมาหาเห็ดบ่จัง
บ่ได้ก็ได้หมักแตกที่เนื้อ เมืองโอ่ง
<laughs> อาติดตามไปเบิ่งกันว่าว่าสิได้บ่คะมื้อนี้
ได้แล้วดอกนึง
พอแกงบ่คะก็ได้ดอกหนึงก็ดอกแรกแหกมาน
มาสามคนอยู่พวกแก
เนาะ
เลาะไปแล้ว
มาแกงซุ่มกัน
บุพ่อแกงกับกับประตุ้นยังเป็นบะ
เออเนาะในหินหินนั่นนี่ก็ออก
ออกเท่านี้ไหลฉันออกนั่น
มันต้องเคลียร์บ่จังเฮ้ย เพราะว่าเจซีนี่เขาก็เคยลงมาหาอยู่นี่
เฮ็ดนั่น ว่าข่อยมาหาในเด้
เธอน่ะเธอซะกระตาน่ะเธอเป็นตาสิเห็นกว่าฉัน
แต่ข่อยอัน
<laughs> ฉันไม่เห็นลุง
เอาผัวปีกับอีทผัวกับพามาหาทางนี้
เออ
มันก็เลย
เพราะว่าผัวเธอเป็นคนบ้านนี้นะคะน้องตุ๊ตู่
นี่ท้องดอกคุณ
ใช่
นี่จ้ะ
เออเนาะอันนี้เขาเอิ้นเห็ดหลังแหลม
อืม เฮ็ดอันเฮ็ดลังเหลเฮ็ดแสบอันนี้แหละ
อืมอืม อุ้ยดอกกำลังงามพี่น้องเอ้ย หาค่ะหาค่ะ
งามได้
เออ น้ำหมากกับคันมันแข็งกับนั่นอยู่ได้นี่นะ
แข็ง มันเฮ็ดมันแข็ง
เออแข็งได้เห็ดนะ บ่แม่นเห็ดเบื่อติ
บ่เฮ็ดน้ำหมากอันนั้นน่ะ
เนาะอ่ะ
นี่ลูกก็มีแต่เฮ็ดน้ำหมากว่ะ
เอารถนะ
นี่สิ
คันมันแข็งโอ้ยน้ำนี่อีห้ำมึง
โอ้ย
ฮักบ่
บ่
โอ้ยน้ำพี่น้อง
เนี่ยพ่ออยู่ว่าควรอยู่กับตา โอ้หมดนอก
เฮ็ดนี่นะ
มันหุ้งเฮ็ดลังแหลเฮ้ย
อุ้ย
นี่ได้
มันอ
ค่ะอยู่
นี่นี่
นากัดแต่มัน
บนนี่นี่นี่ข้างในอุ้ยมันขึ้นนั่นน่ะชี้น่ะ
นี่เฮ็ดไข่สิ
อือ
เขาไหมเขาไหม
เพราะว่ามันมีเฮ็ดไข่แค่นี้นั่นตาเฮ็ดไข่
ต้องห้ามจ่องซะก่อน นั่นสิบ้านเพิ่งเบิ่งเพิ่งว่าง
จังว่าแล้วหักอันมันมีเนี่ยอัน
เฮ็ดไข่นี่นั่นนี่
หมดกัดมันนี่โลโอ้ยบ่ได้แต่เสียดาย
ลองน้ำได้คุณเจ้า
แมงอันยังกินมันนี่นะหักแข็งอยู่เอาบ่
เอามันมันแข็ง
เนาะมันแข็งอยู่ได้น่ะ
เฮ็ดไข่เลยเนี่ย
ใช่
แข็งบ่สิแข็งอยู่หันสิได้แต่อหย่างมันอันนี้ โอ้ยเฮ็ดลังเลกอันนี้นะสิ
เออนี่มันนี่นี่
นี่แนวกิมันเอาบ่นี่นะ
โอ้ยหอยบอกกินมันเออนี่มันนี่หอยตัวน้อยๆนี่กินมันนะ
โอ้ยเอาบ่
จักแล้วหักแข็งอยู่ได้
เอาอยู่บ่เอาบ่ บ่มุนเอา
จักอันเก็บไปสักก้อนมุนแล้วก็ทิม <laughs> ตอนนี้เอาสักก้อนน่าได้ก็เอาไว้สักก้อน โอ้ยมันอยากเน่าเลยเนาะ
ไข่อันนี้จะแมงกิน
จะโขดหินพี่น้องไปหาแต่โขดหินนี่แหละ โอ้ย มันยังแข็งๆอยู่นี่นะ เฮ็ดอันนี้แหละ แต่ว่ามันมีแนวกินมัน เฮ้ย บ่ไหว้น้ำยุงกินหัว
พญายซอยโตหาน่ะ
เขาหาอยู่แถวโขดหินนะพี่น้องเอ้ย
อันทางซอย ยางลูกหินพานันพานี่อยู่ลุงร่นบ่ เอาบดมันจะได้เป็นซอย
เออ เอ็ดอีหยังอันนี้นะ
เอาไป
เห็นบ่
ไม่ใช่
นี่นะ
ใช่
เฮ็ดตอง
เออนั่นนี่
ใช่เห็นบ่
สองดอกฮะ
เฮ็ดตอง
นี่ดอกหนึ่ง
เห็น
แซ่บได้เฮ็ดอันนี้นะแท่นี้นะ อันตะกี้นะคอยมาหาไหนอัน
ไม่ใช่ตู้นี่บ่
เขาถิ่มคอยกระถิ่มน้ำเขานั่นนั่นหนึ่งพินทั้ง
เขาเอิ้นเห็ดเนี่ยก็
ทั้งก้นจะนะ
หืม
ทั้งก้นจะนะ เฮ็ดตองอันนี้นะ
เห็ดตอง
ใช้ตู้
ทั้งก้นจะพูด
อะตัว
พุ่นใบไม้อันข้างนี้นะบอกมัน
ไม่เอา บ่เห็น
ที่เขาบอกว่าได้
หาไปแถวหลืบหินนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตนะคะเจ้าปู่เอ๋ย
เฮ็ดตองอยู่ทางนี้ อัน
อันนี้หอบอก
อ๋อ
โอ้ย ยุงเอ๋ยอย่ากินข้าวน้อยหลายทอน เอามาหาแถวหอเลยนะวันนี้ เออ โอ้ยยุง เออทางนี้ก็มีเฮือนคนเนาะ เจ้ามาอยู่
เมื่อกี้ที่เป็นป้าตึ๊บกว่านี้เดี๋ยวนี้นะ
เออมันแปลนแล้วนะ
แสนไปเลย
แต่ยุงนี่กินข้าวน้อยบ่ไหวเลยทางนี้นี่ ได้ไหม เห็ดข่าเฮ้ยเป็นอย่าง
เฮ็ดข้าวอะไรเฮ็ดทาน
มันเป็นอย่างเห็ดทานปะ ยังน้อยเนาะ
เฮ็ดทาน
เห็ดทานปะ
เฮ็ดอันนี้ก็เคยกินแหละ
เหรอ
เฮ็ดอันนี้ก็บ่เคยกิน เห็นแล้วนะคะ
ว้าย ร้อนจังเลย นี่พอได้เก็บอยู่กับแต่โบ หลายครับพี่น้องเอ้ย หาอยู่แถวโขดหินแถว ใกล้ๆหอ เจ้าปู่ท่าผู้ลานนี่แหละค่ะ นี่ก็จะเป็นสถานที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย ยามอ่า แล้วเพิ่นก็สิจัดบุญประจำปีขึ้นมาแต่ละปี เพราะว่าในนี้เพิ่นสิมีห้อยพระบาทนั่น แต่ว่าอยู่สิอยู่โซนทางด้านพุ่นละ เดี๋ยวคันได้หาเราไปจะสิไปถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้อง เออเขาเจ้าก็ลงมาปลูกมันปลูกหยัง ส่วนของ โอ้ติดในน้ำโขงเลยนี่ ตรงข้ามไปนี่ก็สิตรงข้ามกับบ้านบุงซวยประเทศไทยเอ้ยบ่แม่น บ้านบุงเขียวประเทศไทยนั่นเองพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันเน่าเหรอ โอ้ย มันรู้สึกจะเน่าแล้วเนี่ย
เฮ็ดอันลังเหลมันออกเป็นมือ
ดอกน้อยๆนี่เนาะกำลังตูม เอ้ยใส่ <laughs> โอ้ยสิว่าได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ย ไหนได้ไหม เฮ้ย
เอามาปนกิน
มาป่นกินค่ะ โอ้ยเนาะใบลาน นี่คือใช่ใช่ไหมคือใบลาน นี่มันคือเห็ดอะไร เห็ดปวกตาบเหรอ เห็ดปวกตาบบอกค่ะ เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย โอ้ยจะมาดอกน้อยแท้ <laughs> น้อยๆก็สิเอา น้อยก็เอา โอ้ย เปื่อยหมดเลย ห่ำเอ้ย ยุงกินแดงหมดเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ได้อะไรเลย เราจะไม่ได้งอมือหรออย่างเงี้ย เออ บ่ไหวเลยนะคะ แสบคอไปเบิดละยุงกิน ใส่สัญญากันไปเบิ่ง รอยพระบาทนะนะ ประตู นี่ไง โอ้ย
ร้อยป่าเขาจะอยู่แล้ว
แต่เห็ดน้ำมาก อยู่ทางไหนห้อยพระบาท อยู่ไกลบ่
ก็ได้ไกลกันนะงานถึงกัน
ย่างไปเบิ่งบ่
ไปขึ้นไปกันสิ
โอ้ยไม่ใช่ เอามาตั้งมาโฮมกันพอได้แกงอยู่ป่ะ เออ
เฮ็ดมันได้มันเสีย
แกงอยู่หมอหน่อยนึงเติมกัน
จะนำอะไร
ใส่น้ำเยอะๆเอาเห็นคือเลย ไปพายางไปเบิ้งอันห้อยพระบาทเนี่ย โอ้ย ดอกยังดอกกล้วยไม้อันนี้ก็งามเลย สวยนะ
เออมันดี
แต่เอาไปปลูกแท้ นี่บ่อยู่นี่บ่
เห็นไหมว่าของอัน ปลูกปั่นนี่ ถ้าปลูกปั่นที่นี่ก็
อยู่แถวนี้บ่ ตรงนี้ใช่ไหมคือรอยพระบาท เออแม่นแล้ว ขออนุญาตเด้อ เจ้าถิ่นเจ้าทานเอ้ย นี่ไง นี่ไง ปดเกิดบ่เฮ้ย
บ่มีหอดถูกเลยบ่ได้ถือหอดถูกมา
บ่มีเนาะบ่มีทูบ
กราบนั่นนี่ก็ได้
เออขออนุญาตเด้อ อันนี้คือ รอยพระบาทเด้อพี่น้อง อยู่ในพระลานหินเลย อยู่นี่หนึ่งหอยแล้วก็อยู่ใส่เฮ้ยในวัดบนบัวอีกเนาะ บนบัวก็มีอีกหอยหนึ่ง
บ่บางเทีมันหลาย
แม่น พอปีนี้ก็บริจัดเนาะปกติเพิ่นก็สิ เพิ่นสงกรานต์เพิ่นก็สิจัด ฮ้อนค่ะ แต่ความเหนื่อยล้า
แต่สำนีได้ยางเยอะๆแยะๆแล้วมื้อนี้
เออ
มันบ่ได้
ก็พอได้แกง
หมู่กัน
หม้อหนึ่งพี่น้องเอ้ยพอได้ซุ่มแซวกัน มื้อนี้เราก็สิได้อวย
เอาหมด
อวยนะคะหากะหาหม่องสถานที่อัน
ฮักผมมัน นั่นโลก
อันนี้พอแล้วนะ
ผมมีได้อันนั้นโลก
เออ
ผมมีได้น้องนั่น เออไก่ก็มีเนาะ
บุญท่าผู้ล้านแต่ละปีแต่เก่าก็ม่วนนะเนาะ
มาละวงเด็กนี่มันรู้นะ
เออ ใช่
เด็กต่างสมองเด็ก
ใช่
ใส่กีฬาเด็กน่ะ น้ำมันลงไปดูในลุ่ม
มันไปตองเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปตอง
ก็ยังบ่เห็นอยู่บ่
มาเคลียร์บ้างไง
นั่น
เออ
เห็นแล้ว
เขาจะสู้สู่สู้กล้องอีกละ
<laughs> พี่ดอกเอ้ยยุงกิน โพดโพ
เฮ็ดนะกับ
เอาหา ฮะ อันใดก็ ไปตองนี่บ่
ดอกงาม
นี่
ต้องดอก
อันนี้มันห้อยยังสะใกล้บ่
อืม
จักดอกล่ะ อืม
ดอกนั้น
มันออกแค่นี้ มาเสียจะหนีจีนได้คะแนน หน่อยจีนได้เตะ
เห็นดอกนึงแล้วก็เคลียร์นี่ได้เฮ็ดนี่
นี่สิ
โอ้ยเนาะมันยังหน่อยๆนึงเนาะ
เห็นดอกเขียวมีประโยชน์เป็นแบบ
อันนี้ตัวอะไร ตัวกระต่าย หูยาวๆ ตัวขาวๆหางป้อมๆ อันนี้ตัวอะไรราชสีห์หรือ สิงโต ปั้นรูปปั้นไว้แล้วนะ ทางนั้นรูปเสือ โอ้อันนี้เรา ลิงจักจัก รักจริงๆอลิงกะลิงจักจัก <laughs> ว้าย คันมันยุ่งกินพี่น้องเอ๋ย โพดโพบักโมบักแตง มื้อนี้พากลับมาหาเห็ดกะหาเนี่ยหมอนสถานที่ อันนี้เพิ่นได้พี่น้องเอ๋ยศักดิ์สิทธิ์ หมองคนบอกเขามาหาบอกเท่าใด เพิ่นน่าสิมีอนาวัดแต่ว่าบ่ได้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดวัดเฮ็ดแต่เป็นศาลา เป็นจุดเป็นจุดไว้พี่น้อง ยามมีงานบุญยามเทศกาลเพิ่นก็จะได้ลงมาจัด อยู่พี่แหละอยู่กลางป่าพี่ แคมของเพิ่นจัดทุกๆปีแต่ว่า ช่วงโควิดก็เพิ่นก็บ่ได้ค่อยได้จัด ก็ยังเป็นป่าอยู่แหละพี่น้องเอ้ย ผู้ลานผู้ลานนี่ก็คือจาก นอกเอ่อ ที่มาที่ไปก็คือต้นลานนี่แหละค่ะนี่ ใบลานนั่นเอง ทางนั้นรูปอะไรรูปพญานาคก็มีทางนั้น ทางนี้ก็จะเป็น รูปปั้นองค์พญานาคปก นั่นเองนะคะ โอ้แต่เจซีลงมาตะกี้บ่ได้เห็นนั่นนี่ มือตอนลงมาบุญบ่ได้เห็นนั่นนี่นะ เขาก็เห็นได้ดินะ เบิ่งอีหยัง โอ้ เหรอ ทางนี้จะเป็นองค์พระยานาคปก นมัสการเด้อ สถานที่นี้ก็คือสถานที่ท่าผู้ลานนั่นเองพี่น้องเอ๋ย อืม ไม่เห็นใช่ไหมเห็ดน่ะไม่เห็นใช่ไหม no
Thank you no
no ก็เมื่อ ร้อน
งานจัดบุญอันนั้นอันนี้นะ ได้รายเติบหรือรายได้ของ
เจ้าก็สั่งอันนี้เจ้าว่าเพิ่นหน่อยว่า
โอ้หมดลายเลย ว้ายเมื่อยค่ะ
ก็ได้แกงใช่ไหมอ๋อเจ้า
พอได้แกงพี่น้องเอ้ย วันนี้มาเดินป่า อยู่ที่ท่าภูลาน
แกงใส่น้ำ
ได้แต่พอได้แกงใส่น้ำหลายๆค่ะ
ซาวลิตร
ซุ่มกันนะคะ
หาบริหมูกว้าง
ซุมการเอาบัวต้ม
ยุง
ไปงานหรือน้ำน้อง
ยุงนี่ โอ้ยคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้สนิทกันนะคะพี่น้องค่ะโอ้โห มาหาอาบน้ำแสบไปทั้งโตหมดเลยค่ะ พอได้แกงกินเที่ยงอยู่หรอกค่ะ
โอ้แต่พอ
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะติดตามคลิปหน้าแล้วกันค่ะ เมืองนี้มองสิเป็นหมองหอนะพี่น้องเอ้ย นี่แหละที่มาที่ไปที่ว่าทาผู้ลานก็คือ มีแต่ต้นใบลานหมองนี่แหละหมองหอนี่แหละ ไปกราบขอพรกันจ้า เย็นเนาะหมองนี่ เย็นเริ่มรื่นจังเลยโอ้ย หนีร้อนมาพึ่งเย็น เฮ้ย ต้นลานต้นใบลาน
เพื่อนบ้านเลยไม่รู้ แล้วก็คะแนนเอามาเกะแอน บ่ได้เลย
อืม
ได้ถูก
ไปจุดตรงคุณมั้งจุด
ไม่อยู่ให้หนูเนาะ บ่แม่นคนสุมมาดอกอันนี้
เฮ็ดทอง ได้มา
เดี๋ยวมาขอพรพอได้กราบ
กราบขอพรพ่อนะพี่น้องเอ้ย
ขอพรพอ
หมดกระปุกค่ะ
ขอลาเลยเด้อเอาเมื่อบ่ได้เด้
ขอแต่ว่าให้คนติดตามไปนานที่สุด รวยปัง
โอ้โอ้โอ้ โอ้ก็ถึงหมอ
โศกขอให้มานเด้อ
เข้าแล้วบ่
เขาแล้วเขาแล้วบ่แต่ง <laughs> โอ้ยเนาะมันเย็นดีได้มองนะ
นั่งพักผ่อนกันนะตู่
เออ มันเย็นร่มรื่นจริงๆแบบเหมือนมีคนมากวดตลอดเนาะ โอ้ย
ก็มีได
เหรอ
เพิ่นลงมาเพิ่นก็กวด
น่าสิแปลว่ามีวัดมียาพอลง
แม่นบ่
เพราะว่าลางเทื่อก็อันบ่เฮิงก็เขาเจ้ามาแก้บาให้เลย
มาประจำเนาะ เออ มองนี่นะมองเพิ่นมาคอแล้วก็มองเพิ่นสิมาแก่บะแม่นบ่
บ่แหละมันก็มัน ก็ผิด มันก็คือคนมาปัดแต่ว่าลางเทื่อก็มันบ่ได้แม่นเขาเจ้าสิรู้มาหักอันมาแต่ละเทื่อก็แปลนำนี่เด้อตู่
เที่ยงก็แบบนั้นนี่
มองนี่ผู้ใดที่แบบว่ามาขอพรมาขอพอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วก็สิมาแกะมาปนมองนี่ก็สิเป็นน้ำดงน้ำแดงมั้งเนาะ เพิ่นที่เพิ่นขอกะไป่ะเฮากะกลับบ้านกลับช่องมานี้พี่น้องคะขอบคุณขอบคุณพี่น้องเพื่อนสุขสุขคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกนางวันนี้มาเดินป่าสามคนก็ได้แต่พอแกงนี่แหละเฮ็ดก็ได้
หมอใน
แกงซุ่มกันอยู่เทียงหน้าบาโลแล้วกันพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า